โอ้โห สปาโคลนของน้องตะวันนะคะเนี่ย โอ้โหแทงนะคะแทงดินนะคะ โอ้โหจำเลยค่ะ จะโชว์อะไรอีกลูก แน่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 
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้แม่แอนพามาชมน้องตะวันเล่นสปาโคลนนะคะ โอ้โห เป็นยังไงครับคนเก่ง โอ้โหเกี้ยวกาดเกี้ยวกาด งานะคะงาจะหักนะครับ งาจะหักนะครับ อะไรอ่ะผมเห็นกล้องผมต้องโชว์หน่อยใช่ไหม ไหนสปาโคลนเลิกเล่นแล้วบ่ ดูนะคะเล่นโคลนแบบ ลมแรงมากเลยนะคะอากาศก็เย็นลงเรื่อยๆเลยนะคะในช่วงนี้ แน่น้องตะวันกับโซ่นี่ชอบจริงๆเลยนะ ดูนะคะดูนะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อย่าให้โดนแม่แอนก็พอนะ ช่วงนี้ อากาศ ตอนเย็นนะคะบรรยากาศตอนเย็นๆ ยังไงอยากกินสับปะรดเหรอคะสับปะรดหมดแล้วลูก
ดูนะคะน้องตะวัน แม่แอนไปถ่ายก็เลิกเล่นนะคะ คุกโคลนคุกโคลนนะคะสปาโคลนของน้องตะวัน ไปเล่นอีกที่ลูกไปไปเล่นอีกเร็วๆดูนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวก็โซ่พันอีกเดี๋ยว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 ลุกขึ้นอีกตะวัน ซนจริงๆเลยนะเราเนี่ยฮะ เล่นแต่โซ่เลยนะคะน้องตะวันนะ เห็นไหมครับไปดูเกกตูดใกล้ๆนะคะ อ่ะ จะโชว์อะไรอีกอ่ะโชว์เลย จะโชว์อะไรอีก โชว์ นอนครับ ปลาโคลนของน้องตะวันนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะเนี่ย จะโชว์อะไรอีกลูก แน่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  <laughs> ชอบจริงๆเลยแกล้งแม่แอนเนี่ยเดี๋ยว อ่ะนอนลงไปนอนลงไป เล่นลงไปถูลงไปสปาโคนลูกถูลงไปลูก ถูลงไปครับ น่ารักจังเลยครับ <laughs> ดูนะ นั่งหมุนอยู่นะคะหมุนไปทั่วอยู่นะ อย่าเอางาแทงตอหม้อแล้วลูกเด้อเดี๋ยวงาจะหัก แอะไม่ต้องมา <laughs> แน่ว่าแล้วเห็นไหม ต้องโดนไม่เลียวไหมเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ย ดูนะคะ เอาเลยครับเอาที่หนูสบายใจลูก จะเอาอะไรนะคะเนี่ย มันเป็นยังไงลูก นี่น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วแม่ป๊อปฉีดให้ พ่อบีเปิดให้แม่เอื้องกินมั้ง หิวน้ำละวะนั่นเอาน้ำไปกินแน่ พ่อบีเปิดอยู่เปิดให้แม่เอื้องกินอยู่ แอะไม่ต้องมาเลยนะไม่ต้องมาเลยนะ <laughs> ไปเลยไปหาแม่ป๊อปมันไปเร็วๆเล่นสปาโคลนเร็วๆ ชอบมากเลยนะคะน้ำน้องตะวัน เป็นยังไงครับ ขาลากไปแล้ว <laughs> สุดยอดเลยครับดูตูดถูแล้วครับไถไปแล้ว นะคะเขาชอบมากเลยนะคะน้ำเนี่ยน้องตะวัน โอ้งายาวมากเลยนะคะเนี่ย เอาโชว์งาให้แม่แม่ FC ดูหน่อยลูก ดูสิ โอ้ ชอบมากเลยนะคะเนี่ย เอาพอแล้วละแฉะแล้ว โอ้นะคะเสียงเป่างายาวมากเลยนะคะน้องตะวันไหนโชว์งาให้แม่แม่ดูหน่อยเลยลูก โอ้โหแทงแล้วค่ะแทงดินนะคะ โอ้โหจำเลยค่ะ ตะวันทำไมทำแบบนี้ลูกน่ากลัวจังเลย โอ้โหสปาโคลนของน้องตะวันนะคะเนี่ย แทงขี้เลยนะเนี่ยขี้ตัวเองด้วย อีขี้ติดมือด้วยอ่ะ ดูนะน้องตะวันชอบเอางาแทงดินนะคะดูดูโอ้โห ทำไมทำแบบนี้ลูกน่ากลัวจังเลย <laughs> หน้าตายไปดูแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยส่วนพี่น้ำค้างนะคะยืนดูน้องอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ถอยก่อนนะคะแม่แอนกลัวโคลนนะคะกลัวน้องตะวันจะเล่นโคลนใส่นะคะ ขี้ลูกแตกหมดแล้ว พ่อบีจะไปไหนแล้วน่ะ หมุนทั่วอยู่นะคะเนี่ยน้องตะวัน มานี่มาเล่นตรงนี้สิ อะไรเนี่ย มานี่ คงสนุกเขาละค่ะ โอ้ น่ารักจังเลย ลูกชายใครเอ่ย ดูนะคะเนี่ยไปนู่นอีกละ โกงตูดแล้วโกงตูดแล้ว ไม่เอานะครับ ไม่ต้องมาใกล้แม่นะเตะขี้มาแล้วเนี่ย โอ้พอบีมาแล้วพอบีมาแล้ว ใครแกล้งแม่แอนเดี๋ยวโดนเลย <laughs> พอบียังไม่ให้จับเลยนะคะเนี่ย <laughs> ดูคลิปเราจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ